เอาละก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV นะฮะก็วันนี้เราก็มีกับเกม One Piece Legendary กันนะฮะคุณผู้ชมนะก็สำหรับวันนี้นะฮะผลไฟได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะฮะคุณผู้ชมนะก็มีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะก็จะเป็นท่านี้นะที่ทำการปรับปรุงมาใหม่นะนะก็ไม่ได้เพิ่มท่ามาหรอกแต่ว่าปรับปรุงใหม่นะก็ ส่วนหัวไข่ล่นๆเนี่ยนะฮะเป็นตะแก่หัวล่นนะก็อัปเดตมาประมาณหกวันก่อนนะอ่าอัปเดตมาตั้งแต่หกวันก่อนนะก็อยู่ในช่องสุดท้ายเลยนะก็ไปหาซื้อกันได้นะก็ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะอันนี้ก็คือเอกฮาร์ดปะเอกฮาร์ดปะวะอ่านไม่ออกนะห้าสิบบาทนะก็ลองไปซื้อได้นะส่วนการ อ่าทำให้มันเป็นหัวล่นๆแล้วก็ตะแก่หัวล่นนะฮะมันก็คือทรงผมแอฟโฟนะคือทรงผมแอฟโฟแล้วก็ใส่ไข่นะแน่แค่นี้ก็ดูเหมือนตะแก่หัวล่นแล้วนะฮะก็แต่งตัวมันก็อยู่ที่อ่าทรงผมมันก็จะอยู่ที่หมายเลขสิบเจ็ดนะก็ลองเอาไปใช้ได้นะโอเคครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่านะว่าท่าใหม่มันเป็นยังไงนะฮะไม่ได้เป็นท่าใหม่ดิเป็นการปรับปรุงใหม่นะว่ามันเป็นยังไงนะก็อันนี้คือท่าที่มันปรับปรุงใหม่นะ อ่าเดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรแตกต่างกันนะก็ อ่าอันนี้ผมกดคลิกๆรัวๆเลยนะกดคลิกรัวๆเลยนะเห็นไหม อ่าปกติการคลิกรัวๆมันจะแบบปล่อยได้รัวๆใช่ไหมแต่ว่ามันปรับปรุงนะฮะให้มันช้าขึ้นนะในการปล่อยแต่ละครั้งนะมันช้าขึ้นมากเลยนะเห็นไหม นะจากที่มันปล่อยได้รัวๆตอนนี้ปล่อยไม่ได้แล้วนะแบบรัวๆนะฮะ เออเลยปล่อยแบบต้องรอ cooldown นานเลยนะ แม่ โคตรเซ็ง <laughs> นะสำหรับใครเอาไว้ฟาร์ม defense ให้คนอื่นนะ นะก็เป็นอะไรที่โคตรเซ็งเลยนะ อ่าแต่ว่าความแรงมันขึ้นนะความแรงมันแรงขึ้นนะคุณผู้ชมนะเฮ้ยอันนี้คือผลอะไรวะ อู้ อันนี้คือมะยมใช่ไหมมะยมแล้วก็อันนี้คือองุ่น อ่ามะยมมะยม เฮ้ยผมชอบกินองุ่นว่ะเดี๋ยวลองกินดูซิ บ้า <laughs> นะก็แตกไปที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราเกิดใหม่ดีกว่านะ เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลองดู skill นะว่ามันแรงขึ้นขนาดไหนนะสำหรับท่าทอร์นาโดไฟของเรานะว่ามันอ่า damage จัดจ้านขนาดไหนนะซึ่งผมก็ลองมาแล้วนะคือ damage มาสุดตีนจริงๆนะแต่ว่าคุณผู้ชมอยากลองใช่ไหมคุณผู้ชมต้องหาเซิร์ฟ หกจุดหนึ่งจุดสอง นะ หกจุดหนึ่งจุดสอง เอ นะกว่าผมจะหาได้ก็คือเยี่ยวแทบไหลนะ นะกว่าจะหาได้เนี่ยนะโอเคมาดู damage กันนะ ฟิวนะก็ damage ดูชัดๆเลยนะดูชัดๆเลยนะ อ่าดูชัดๆเลย Damage อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ โอ้ เป็นอะไรที่แรงมากเลยนะคุณผู้ชมนะ นะฮะ ก็โอ้สุดยอดเลยนะ เดี๋ยวลองดูกับน้องๆนะ อ่า ลองดูกับน้องๆคนนี้นะ คนนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้มา อ่า กูก็พิมพ์คำว่า test ไม่ได้นะ <laughs> กูก็พิมพ์คำว่า test ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวลองพิมพ์ภาษาไทยดูสิ อ่า ลองดู ลอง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  มา มีใครอ่านออกไหม นะ อายุสิบสามเมื่อเราอ่ะ อายุสิบสามขึ้นเปล่าอ๋อ โอเค อันนี้รู้เรื่องนะ โอเคครับ มาลองดูกันฮะ ว้า damage สองพันเจ็ดร้อยทีเดียวตายเลยนะ เอาดูดิ นะ เดี๋ยวลองดูกับสายฟ้าดูนะ ลองดูกับสายฟ้าดูนะ โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดเลย โอ้สายฟ้าแตก <laughs> โอ้ สุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมนะ เออ ลองกับคนนี้ดู ลองกับคนนี้ดู แม่ test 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 นะ เหี้ยกูหลอกฟาร์มตัง <laughs> นะ เรียบร้อยนะ ก็ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ เป็นอะไรที่จัดจ้านมากนะ จาก damage มันแค่ หนึ่งพัน เองนะ damage มันอยู่ที่ หนึ่งพัน นะตอนแรกนะ แต่ว่ามันปรับปรุงมาแบบเออ damage โคตรแรงเลยนะ นะฮะ แล้วก็นะ แล้วก็นะ มันปรับปรุงมาใหม่นะ ก็คือการแบบยิงไกลขึ้นนะ นะ จากปกติมันจะยิงได้เท่านี้นะ นะ มันจะยิงได้แค่เท่านี้นะ แต่ว่ามันสามารถยิงได้ถึงตรงนู่นเลยนะคุณผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเราลองดูนะ ลองดูนะ มาเดี๋ยวผมจะชี้เมาส์มาตรงนี้นะ อ่า มันน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ โอเค เห็นไหมไหมไหมไปโคตรไกล โอ้ อุ้ย very good อ้าว ทำไมไปแค่นั้นวะ <laughs> เออ ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะ อ่า ยังไม่ข้ามเกาะนะ เดี๋ยวเราเอาใหม่ดิ เอาใหม่ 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 โอเคครับ ไปแล้ว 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 ว่าไง ว่าไง ไม่ถึงนะ ไม่ข้ามเกาะนะ แต่ว่าไกลมากนะ เออ ไกลมากเลยนะ โอ้ สุดยอดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาลอง พี วี พี ดูมันน่าจะโหดนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราลองชาร์จเต็มๆนะ อุ้ย ไม่ต้องชาร์จเต็มๆก็แรงแล้วอ่ะนะ <laughs> นะจากปกติมันแรงอยู่แล้วนะท่านี้แต่ว่ามันอัปเดตเพิ่มให้มันโจมตีแรงขึ้นไปอีกคือมันโหดมากเลยนะ แล้วก็ยิงไกลด้วยนะคุณผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเราเอามาลองสู้จริงนะ นี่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 กำลังไปไหนเลยนะ อ่า ปล่อยใส่ปล่อยใส่ปล่อยใส่ปิ้วเฉียวเฉียวเอาไม่โดนเหรอไม่โดนเหรออุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะ ผมว่ามันการต่อสู้ของมันมันน่าจะแบบว่าเราอยู่บนฟ้าแล้วเราปล่อยใส่คนข้างล่างนะ ปล่อยใส่คนข้างล่างงี้นะ ชี้มาไปตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นนะเห็นไหม นะ เวลาการต่อสู้นะ อ่า นะเราลองอ่าเออเดี๋ยวบอกให้น้องเขา stop ก่อนนะ stop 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 ถ้ามึงไม่เป็นเป้านิ่งกูก็ยิงไม่โดนหรอกวันเนี้ย <laughs> นะโอเค stop เลยนะปิ้วไปหนึ่งทีฮะเห็นไหม อ่า นะมันไม่เทเล นะเราปล่อยไปเราปล่อยตามเมาส์นะฮะเราปล่อยตามเมาส์ไปตรงไหนมันก็จะหยุดที่ตรงนั้นนะไฟอ่ะนะเห็นไหม มันจะหยุดที่ตรงนั้นมันไม่ไปทะเลถลายไปไปเรื่อยๆนะมันไม่ไปเหมือนเมื่อก่อนนะมันจะหยุดที่ตรงนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ น่า damage ธรรมดาอันนี้ลองแบบไม่ชาร์จดิไม่ชาร์จไม่ชาร์จ ไม่ชาร์จก็ หนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะนะก็นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราคลิกมาตรงนี้มันก็จะไม่ทะเลถลายไปเรื่อยนะมันก็จะอยู่ที่เดิมเลยนะนี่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  อ่าเล็งเล็งเล็งไว้เล็งไว้เอ้ยอย่ามาขึ้นหัวดิเออเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กเป็นเล็กขึ้นหัวผู้ใหญ่ดูดูดู หัวงอกละ <laughs> นะนะเดี๋ยวเราปล่อยใส่คนนู้นดูนะเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ่าโอเคบินดูฮะบินดูฮะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอ่าไม่โดนบอกแล้วว่าท่านี้ใช้ยากมาก นะใช้ยากจริงๆนะท่านี้นะคุณผู้ชมนะก็ลองเอาไปฝึกดูลองเอาไปฝึกดูนะ อ่า test test stop เลยอ่าเอาไม่โดนเยี่ยแม่งเอ้ยเออนะก็ มีประมาณนี้สำหรับ Flare Fruit นะที่มันอัปเดตมาใหม่นะแล้วก็เป็นหัวไข่ที่อัปเดตมาตั้งแต่หกวันที่แล้วนะฮะ นะก็มีประมาณนี้เลยนะก็ใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มาให้ร่วม test นะ นะมาให้ร่วมเป็นแบบว่าแบบเป็นเป็นแบบ อ่าเป็นกระสอบทรายนะ <laughs> เบจิตานะก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครอยากมีส่วนร่วมก็กดไลค์กด subscribe นะฮะก็สำหรับวันนี้ช่องโอบิโตะก็ขอตัวลากันไปก่อนละเจอกันทุกคนนะคลิปหน้าไปละเจอกัน